สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
แต่ว่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน
ก็จักย่างแล้วล่ะ8 นาที
Official วันนี้ป้าป๋าพามาเรียง แจ่วฮ้อนนะจ๊ะวันนี้ป้าป๋า
วันนี้เราไม่ลงทันนะคะ
วันนี้ไม่ลงทันค่ะวันนี้ป้าป๋ามาเรียงค่ะ เพราะว่าพ่อใจได้บทบาทให้วันนี้ไปรุ่นกันวันนี้แล้วสิทายอย่างนี้เราจะเป็นโตอหย่าง ก็เลยมา ที่ร้านแจ่วฮ้อนวันนี้นะคะ
ช่วงนี้กินก้อยบ่ ก้อย
สปอนเซอร์หลัก
เอาก้อยมาสองจานเอาบ่ขมจานหนึ่งเด้อ
ก้อยมะนาวทั้งคู่ก็ได้
เอา ก้อยมะนาวนี่แหละ
ก้อยมะนาวก็ได้
เอาบ่ขมจานหนึ่งเด้อ
กำลังสั่งกับข้าวกับปลาพี่น้อง มาหลายคนทำไม วันนี้ประเด็นคือมาพีกตรงนี้ ตั้งแต่สมัยเดี๋ยวพวกนี้
อ่า
ผู้ใดเห็นพ่อหนู เห็นพ่อหนูบ่คะพี่น้องคะ
มักผมเศร้านอนบ่หลับได้จนมาฮอดโดม ห้างอยู่เป็นหยัง โอ้ ห้าง เอา เส้น บ่คันนั่งมันสิบ่เป็นหยังเลยแต่ว่าคันนอน นอนบ่ได้เลย บ้านไผของคนนี่แหละ มาทางไหน
ป้าพี่น้อง FC รุ่นบุกเบิกต้องรู้จัก ต้องรู้จักทุกคน เรียงชื่อมาเลยค่ะพี่น้องคะพระเอก1 2 3 4 5 6 7คนนี้เป็นผู้ใด
เบียร์บ่ตื่นครับดวงบ่ดี
รุ่นบุกเบิกมากพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
ตัดมานี่ประมาณ 10 ปีที่แล้ว
ป้องปายมาเยี่ยม วันนี้ถือฤกษ์งามยามดี ขอบคุณลูกสาวเด้อที่มาเลี้ยงมื้อนี้
เออ
ใช่
ตอนเว้ากันคือบ่แม่น
เอา
ตอนเว้ากันบอกว่าพ่อสิมาเลี้ยงพันว่า
เอาให้เขาเบาไปซั่นล่ะเนาะให้เขาเบาไปว่า
หล่อมาติหล่อซื้อติ
รอมาเลี้ยง
ผู้ใดน่ะ
ไม่เจอหามัน
มีเจ้าบ่พ่อ
คอยก็นัมเบอร์วันเนาะพุ่นน่ะป๊าดรอ
ต้องบอกว่าอยู่ที่หนึ่งอยู่ที่หนึ่งว่าแบบ
ที่หนึ่งที่หนึ่งตลอดเลย
เบิ่งหนึ่ง
โอ้ตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มจนว่าเฒ่า
หมอลำเพลินบุญล้าน โล่พระราชทานสาวน้อยเพชรบ้านแพงอันนี้ตั้งแต่ปี62มาได้นี่
เออ
ปีใดแล้วพ่อ
หกสอง
62จำได้เลยว่าปีแรก ที่มา
โอ้62นี่จะมาปีแรกบ่
มาปีแรก62
62อ่ะเฮาก็มาเป็นหมอลำกัน อยู่รัตตะปีแรก
เขาบอกเลยนะ
62
จักปีผ่านไปหรอ
ให้เตรียม ใส่เสื้อกันหนาว
5
5 ปี
ให้พร้อม
ปี
หิมะจะตกวันที่31 เมษายน
ผมเอาไปกด อันนั้นผม
31 เมษาอยู่ไสเดี๋ยวนี้ มาบอก
นะ
31 เมษาอยู่ไส มันมีฮอด30หนึ่งเดือนนี่
วันนี้มาเลี้ยงแอดมินครับ
แอดมินเล่
แอดมินอารมณ์บดีเลยเมื่อคืนนี้ เน็ตบดี
เน็ตบ่ดีเนาะ
มาสิบอกตัวอย่างหนึ่งเด้อบอกออกคลิปเลย
เออ เออ
เวลาไอเล่มันไปอ่ะโหลดคลิป
เออ
คุยกับไผถึงบอกเขาเห็นคุยตลอดเลย
ว่าเป็นหยังเฟซล่ะ
ระวังเด้อ
เฟซล่ะ
นะ
เฟซล่ะ
บอมันอาจจะมี
นั่น แอดมินเจ้าเฮ็ดตัวจั่งซี้ติหรือใด
ระวังไว้แล้วเธอกับ
ใบขับขี่
ไปคุยนัดกับแม่ขาไปทางนอกเด้อ ระวังเด้อ
อบรมที่นั่น
สมมุติแต่ถ่ายคลิปพอกันใช้พอกันใช้นี่ได้จักคลิปแต่ละมื้อ
ที่ขนส่งตามใบขับขี่กี่โมง
บ่ได้
แต่คลิปเดียวแล้วก็หายไปเลย
พาไปกินก๋วยเตี๋ยว
กำลังมาวันที่
ที่เหลือก็ไปกินข้าว
สองพ่อลูกพี่น้องชวนกันไป
ถ้าไปกินข้าวดี
เออชวนกันไปกินเหือเจ้านั่นน่ะชวนเขา
เจ้าละชวนกินก๋วยเตี๋ยว
คันมื้อใดมีโรงทานนั่นเอาอยู่ว่าซั่น
โอ้ยไม่ค่อยกินในโรงทาน
อื
ถ้ามีก๋วยเตี๋ยวนี่กินอยู่
ม ไม่ค่อยกินน้อย <laughs> แต่กินเยอะ
เล่ปะเล่เล่
อืม
นอนอยู่ปานใดก็บ่ได้ยิน คุณพ่อกับคุณลูก
เขาบอกว่าสุกมากไม่ดี
แกก็ไปปลูกแล้วเป็นลูกเลยตัว
อืม
แจ่วฮ้อนค่ะ
เฮ้ยเพลง ผักอะไรเนี่ย
หมอลำเพลิน
ผักอี
โหระพา
เอาให้อันนี้
กินนะกินกันค่อย
เอา
อืมไปกินกับก่อนให้กินกับก่อน
นี่ค่ะ
หมอลำเพลินเงินล้านถ้วยพระราชทาน อันดับหนึ่ง
พ่อโจแล้วก็บ่เปลี่ยนเนาะเปลี่ยนได้อย่างเดียวพุงเลาคืออย่างอุ๋งอิ๋งท้วงล่ะ
อืม
แต่กี้สมัยไปติดตามเลานั่นบ่โอ๊ย
อยู่ซ้ำเก่า
คาดว่าผ่านไปทางประวัติให้หมายว่าผ่านหรือยังแต่ก่อนอ่านชื่อจังหวัดสกลนคร
เพราะการใช้อยู่ส่ำเก่าหมายถึงว่าเฒ่าส่ำเก่า
เขาซ้ำเก่า
พี่เบียร์ก็สบายไปแล้ว
เสียดายบ่มาเนาะ
เดี๋ยวนี้ก็ มีมาลงมาไล่เนาะของข้อเนาะแดนเซอร์กันอะไรเนาะ ธรรมดาแล้ว
คู่จิ้น คู่จิ้น เขาจิ้นกัน
ก็ซอยกันทำมาหากินที่ดีเลย ว่าไปใช่หรออุ้ย
เอาดีๆไปเป็นผัว
ให้เป็นผัวเป็นเมียต้องถามก่อน
เฮ้ย มันไปไสหรอ อ๋อมันไปนำไผ อะ
บ่ได้ถามเลยมื้อคืน
เอา
บ่เห็นกัน
ครอบครัวเดียวกันยังไงบ่ถามข่าวกันถึงว่าใหม่
เดี๋ยวบ่เห็นกัน
ที่
บ่เห็นกัน
นี่
เครียดในกันบ่
ที่เมาดิเนี่ยไม่บอกน้ำ ที่เมาหลาย
เครียดในกันบ่
เฮีย กูว่าอยู่ไปรีสอร์ทคนดูดูหนู
หยุมหัวกันว่าซั่น
เว้าคักเนาะจ้า แม่ย่าสวนทุเรียนข้อยเลยสิหนี
แม่ย่าสวนทุเรียนก็เลยสิ
แม่ย่าสวนทุเรียนข้อยเลาสิหนีเด้อหมู่เจ้า
บักแตงคือมาแซ่บแท้ มันเย็น
แสบกว่าโทรศัพท์ป่ะ แสบกว่าโทรศัพท์อยู่เลยเนาะ
นะ
อร่อยกว่าคอกับวิดีโออยู่เนาะ
กินทุกดอกและบอกเป็นมิตร
นี่เสีย ก็แบบ แซ่บ
บ่สันทัด คันสุกน่ะแซ่บอยู่
อืม อร่อยมาก เขาชิชูนะ ก็เหนียวไหม มาสักสาม
จะเดี๋ยวใช้น้ำให้
ไม่ไม่ไม่
อ่ะเออ
ไปกินบักแตงเป็นหมู่แล้วพี่น้อง
โอเค
พ่อจะล้างดังจักเทื่อบ่นี่
ห้องสอบ
ว่า
คือปุ่นเขอะว่าซั่น
อืม
อิหยัง
ดัง
นานๆกินทีเนาะ
แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องค่ะกินข้าวกันค่ะ
เดี๋ยวเราเนี่ย